เบิ่งแม่หักให้
ตา
อ่ะ
ตา
ป
ตุ้ง ป้า
ปลา
ป้า
ปลา
อากิน
ฮ่า
สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินมาม่าน้ำกันจ้า มาม่าเผ็ดมาม่าเผ็ดรสกุ้งบ่ ได้ก็หลายหลาย มาจ้าพี่น้อง
สวัสดีครับยายอ้ายทุกคนมื้อนี้ลองรสใหม่พี่น้อง นี่ นิชิน นิชิน รสกุ้งมังกร ผัดกะปิพริกแห้ง แบบแห้งเด้อพี่น้อง นี่ กุ้งมังกรพุ่นเด้ มื้อนี้กิน มาม่ากุ้งมังกรครับผมเฮาบ่มีปัญญาซื้อกุ้งมังกรเฮาก็กินมาม่านี่แหละเอาจะกินก็พอ มา นี่ๆก็กินคือกันครับผมเอ่อไข่ ไข่อบเนย ไข่คั่วเนยบ่ อืมนี่กินไข่คั่วเนยแล้วก็มาม่านิดหน่อยครับผม ยาวครับผม นี่ ของพี่เน่ก็กินไข่อบเนยอร่อยไหม อือหือ
ป้า ป้า กุ้ง
อืม
กุ้งฮ่า
รสนี้อร่อยป่ะ เนอะ
จัง
หอมกลิ่นกะปิหอมกลิ่นกุ้ง
เอือ
กุ้งมังกร
อ๋อน้ำแม่อยู่ไหน ตลอดเลยค่อย
อืม อืม แซ่บ
ปิด
ปลาปอปลาตากลม
บีบน้ำมะนาวหน่อย มักบักนาว ออกเปรี้ยวๆนะอยากบีบก็บีบ แต่ว่ารสชาติ อร่อยลองไปซื้อกินเมืองพี่น้องบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้ มันแซ่บเฮาก็บอกต่อ
ของหยังก็เพาะ ของยี่ห้อหยังเกาะ
ของลินชิน หาซื้อตามเซเว่นได้
อันนี้เจ้าซื้อมาไส
ซื้อมา ปั๊มน้ำมัน
เซเว่นบ่ บ่แม่นเซเว่นบ่
อืม เซเว่นปั๊มน้ำมัน
มีหลายรสแม่นบ่
ห่อเลยจ้ะ
หึ
ห่อเมียงบ่
แม่น หอมกลิ่นกะปิ
พี่แหลกแพ้ว่าละเอาอุ้ย กินแล้ว อ๋อหนูชอบกินบนโต๊ะเหรอ อย่าเคลียร์นะ
เนเน่ขา เนเน่ หนูทำแบบนี้มันไม่ดีรู้ไหมคะ รู้ไหม หนูต้องกินในถ้วย แม่เตรียมอะไรไว้ให้ก็ต้องกินในนั้น เข้าใจไหม กินแบบนี้มันไม่เหมือนลูกคน โต๊ะแพรเซ็ตอยู่เด้อพี่น้อง
สี่ห่อ กินหมดบ่
อืม
แมว
จ๋า
แมว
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 จ้า แมว
แก แก
หึ ใครกิน ครับ
แซ่บ เพิ่นไปเต้นเพลงอันนั้นแหม
เป็นหยัง
ให้ลุงนูเบิ่ง ปูหนีบอีปี้อีปี้อีปี้แหม เพิ่นเฮ็ดท่าพร้อมเดะ เพิ่นเฮ็ดท่าคือเขาหั้นน่ะแล้วก็เฮ็ด
อืม
เฮ็ดหัวเข่า อ่ะอ่ะ หนูบอกเอายักไหลยักไหลยักไหลเพิ่นก็ยักไหล
ยักไหลยักไหลยักไหล
เอาปูนี่อีปีเฮ็ดจังไหนปูนี่อีปีอีปีอีปี เต้นจังไหน เออปูนี่อีปีอีปีอีปีเจ็บหลายปูนี่อีปีอีปี <laughs> เกือบตาย เพิ่นเต้นให้ลุงเพิ่นเบิ่ง เพิ่นหัวว่าซั่น เอาเข้าไปเพิ่นว่า
เพิ่นเฮ็ดเรือนบ่
เออ
หน้าพ่อใหญ่หำ
เออเพิ่นคือบ่มีอัน
เพิ่นเฮ็ดเรือนหรือเพิ่นเฮ็ดเถียง
เฮ็ดจักเดี๋ยวเสาเก่า ขึ้นแล้วเด้อเหรอ ขึ้นมาสู่เสาแล้ว
จักต้น
หก ทั้งนี้สามทั้งนี้สาม
จุ
เพิ่นเฮ็ดหยัง คอกงัวบ่
เฮ็ดเรือนตัว เฮ็ดเรือนเฮ็ดเถียงตัวเถียงไง
อืม น้ำ
บ้านข้างในเพิ่นก็มีเนาะ
บ่
หรือบ่อยู่ หยอกมันอยู่หน้า นี่ก็เถียงหนึ่งพุ่นเด้อ หน้าเราอยู่นี่เห็นบ่
เพิ่นเป็นปู่เจบ่
อืม
เจให้เด็กน้อยสองคน เจ
เจผู้เดียว
โอ้โหพญเวศ
อืม
เป็น พ่อบุ๋ม
เด็กเด็ก เฮ
คนที่มาสาปะน่ะแม่นบ่
อืม
ไอ เฮ โอ โอเฮ
เออลุงเวทดูเออลุงเวทมากินมาม่า ลุงเวทมากินข้าว
เอาจงไว้ให้เมียพี่น้อง
อิ่มแล้ว
กิน
อืมขออิ่ม
ต้องเกรงใจหรอก
เขาเรียกกินตะไคร้
ฮะเขา
อืมเขาลุงเวท กินเขา
ไข่แซ่บเว้ยใส่เนยไหมพี่น้อง
หอมนะ
อืม หอมคือโรตีนะ มาผัดเอามาขั่วให้นั่นเนี่ยเอามาทอดให้นั่นเนี่ย กินเล่น กินแต่ไข่ต้มบ่ไหว
เราต้องดัดแปลงเนาะ
อืม
เพิ่นก็กินเดะล่ะ มันหอมเนย เพิ่นเลยกิน อืม มีพี่น้องถามว่า เนเน่กินยาซางยาวิตามินหยัง เนเน่ กินยา ยาวิตามิน แต่ว่าตอนนี้เซากินแล้วจ้ะ เซากินได้เดือนกว่าแล้วเนาะพ่อเนาะ เพราะว่า อ่า
คนกินข้าวดี
อืม แฮ่งกินแฮ่งปึ่งออก เพิ่น บัด ก็เลยให้เพิ่นเซากิน บัดนี้
ถ้าลูกบ่กินข้าวให้กินวิตามินพี่น้อง ยาสร้าง บ่ทันได้ให้กินเพราะว่าลูกเรา
หมอว่ายัง
อืม
ปรึกษาหมอแล้วหมอว่าให้กินวิตามินได้แต่ว่ายาซางอย่าเพิ่งให้เพิ่นกิน เพราะว่าเพิ่นยังน้อยอยู่ วิตามินมันก็ อั่น นี่คือกันหมอว่า
ถ้าสังเกตอาการลูกเราว่า เอ่อเพิ่นกินข้าวกินน้ำดีบ่
อืม เนเน่นี่ เนเน่กินวิตามินมาติดต่อกันมาสองสามเดือนนี่ล่ะ แล้วก็เพิ่งสิมาหยุดได้เดือนกว่า เดือนเกือบสองเดือนเนี่ย
ถ้าเพิ่นกินข้าวดีก็บ่ต้องจำเป็น
อืม
ต้องกินวิตามิน
แม่น
แต่ว่าถ้าทางที่ดีก็กินก็ดี
ถึงลูกสิบ่อ้วน แต่ว่าแข็งแรงก็ใช้ได้อยู่พี่น้องน้ำหนักตามเกณฑ์
อืม
ว่าเนเน่อะหนักสิบสามโลครึ่งอะ ก็เลยให้เซา ย้านน้ำหนัก อั่น ย้านมันเกินเกณฑ์
บำรุงวิตามินก็มีประโยชน์เด้อประโยชน์หลายเด้อบำรุงสมอง
อืม
โอเมกาอิหยัง
ฉลาดด้วย
อืม
ฉลาดเกิน เกินคน อะ อะปูหนีบอีปี้อีปี้อีปี้เจ็บหลาย
หัวแตกมันแผลเป็นแล้ว
ปูหนีบอีปี้อีปี้อีปี้เจ็บ
กำลังกำลังถอดเกล็ดออก ให้มันหลุดเอง บ่เป็นแผลเป็นดอกพี่น้อง
เด็กน้อยบ่เป็นดอก แต่จั่งเรานี่คืออยู่
หนึ่งสองไป อืมอืมอืม
อืม
อืม
บ่หมดอืมไปซื้อกินเด้อ
จักห่อ
พี่พอ
ปีปี
เอ้า ตาหน่อยสวัสดีข้อยก็สวัสดีแล้ว
ไม่ ปี
จักเขาสิไปบ่ไปสวัสดีตะพึดตะพือ
ไปก็ครับ สวัสดีครับ